แซ่บร้อยอร่อยลำชูรสไทยให้จัดจ้านไทยชูรสตราชดา ดิฟแฟลมยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ
ฉันต้องการทำลายชื่อเสียงของพวกมัน
ความรู้สึกใหม่ที่เราตามหา
ด้วยพลังสารสกัดจากแร่ธรรมชาติ
จบทุกปัญหาใต้วงแขน ใหม่ ดีโอเคลียร์เพื่อทุกวงแขนที่อ่อนโยน
แต่มีพลัง
เข้มทุกเช้า เข้มกับเบอร์ดี้โรบัสต้า ลุย เข้มทุกสถานการณ์ เบอร์ดี้ three in one ฉีกซองเข้มแล้วลุย
ใหม่พิซซ่าแป้งนิวยอร์กบาง นุ่มความลงตัวของแป้งที่พิเศษที่สุดกับ สาม หน้าใหม่ที่ The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย วาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลยกระดับผิวดู glow ใส เรียบเนียนใน เจ็ด วัน ให้คุณออกไปสนุกอย่างมั่นใจวาสลีน
นี่ปลาการ์ตูนอยากเห็นบ้างอะช่วยให้เพื่อนเห็นยังไงดีนะ
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน
ทำแว่นวีไอเพื่อน เห็นปลาการ์ตูนแล้ว
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโก
ทรัพย์สินที่เคยเป็นของเราอะอาจกลายเป็นของคนอื่น
อย่าเอารถฉันไป
Car for Cash พร้อมใช้ เขาจำนำแค่ทะเบียนรถ แต่ตัวรถจะเป็นของเรา
แล้วถ้าวันหน้าเราต้องใช้เงินอ่ะ
เรามีเงินก้อนที่สองให้ครับผม
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินสองก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้มีใช้วันหน้า
อิสอิสใหม่ทิมโก้อิซี่สะใจสนุกได้ไม่ยั้ง
ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน ก็มั่นใจกับชุดขาวเจิดจ้า บอกลากลิ่นอับโอโมพลัสช่วยสลายกลิ่นอับ ขาวสว่าง สีสันสดใสตั้งแต่แรกซักโอโมพลัส ยี่สิบ บาท จำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
ฟันโอคุกกี้ ยิ่งกินก็ยิ่งมัน feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ นัดสำคัญกำลังจะเริ่ม ของว่างพร้อม ของพร้อม แต่จะนั่งตรงนี้เก้าอี้นำโชคลุ้นสุดๆ พร้อมไหมเชียร์สุดใจไปด้วยกัน
ซื้อรถวันนี้ขอลุ้นรางวัลใหญ่ได้ไหมคะ
ได้ครับคุณลูกค้า
โตโยต้าฉลองครบรอบ หกสิบ ปี แจกอลัง หกร้อย รางวัล บัตรกำนัล Alive X The One รวมกว่า ยี่สิบ ล้านคะแนน แพ็กเกจที่พัก ฉลอง หกสิบ ปีโตโยต้ารีบมาก่อนหมดโปร วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
คนใจกระทิงไม่ว่าจะเจอกับปัญหาใดๆก็พร้อมสู้ด้วยใจที่มี เพื่อฟันฝ่าทุกอุปสรรค เติมไฟคนใจกระทิงคนจริงกระทิงแดง ราคาเดิมสิบบาท
โอ้เย่เย่เขาไม่ร้องเพลงกันแบบนั้นน้องชายโกนสะดุดอย่างเงี้ยมันจะไปเฉียบได้ไง Gillette Flexi Vibe หัวใบมีดขยับได้ โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียว โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียวเทได้ไม่ยุ่งยาก Gillette Flexi Vibe
การถกเถียง ไม่ใช่การทะเลาะ แต่คือบทสรุป เภสัช Advanced Whitening Serum บทสรุปสำหรับผิวหน้า ถามผิวหน้าคุณสิ ผิวหน้าคุณเท่านั้นที่รู้
สโนมาแล้วค่ะ
หนูชื่อสโนนะ
My Sexy Princess ตอน Snow White สองพันยี่สิบสอง ดูย้อนหลังได้ทางวันดีทีเดียว
หนูรู้ตัวอยู่แล้วว่าไม่สวย ไม่ต้องให้ใครมาบูลลี่ก็ได้อะหนูโอเคค่ะ
ถ้าโอเคแล้วทำไมต้องร้องไห้ด้วย
ไม่ต้องกลัวพี่อยู่ตรงนี้จะไม่มีใครมาทำอะไรน้อง
รับชมความสนุกน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ทางวันดี My Sexy Princess ตอน Snow White สองพันยี่สิบสอง ดูย้อนหลังได้ทางวันดีทีเดียว
เลือดข้นคนจางสัปดาห์หน้า
ผมไม่ได้เป็นคนทำนะเฮีย ผมได้ปืนมาจากเมเมจริงๆอะ เฮียเชื่อผมใช่ไหมอะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากไอ้กัส แต่เดี๋ยวเฮียขอรวบรวมหลักฐานให้มันชัดๆก่อน อย่าเพิ่งไปบอกเรื่องนี้กับใครนะ
มันต้องมีอะไรในสมุดเล่มนั้นแน่
เฮ้ย เลือดข้นคนจางทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มครึ่งดูทีวีกดเลขสามสิบเอ็ดดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอปวันดี กลิ่นเหม็นติดผ้าต้องจัดการด้วย Essence Daily Care สูตรช่วยลดกลิ่นอับ
ถ้ายังเห็นแก่แม่ ก็อย่าให้แม่ทุกข์ไปกว่านี้ล่ะ